วันนี้ไม่มีอะไรมากนะ เดี๋ยวจะพาทุกๆคนไปดูต้นไม้ที่โดดเดี่ยวที่สุดแถวๆบ้านผมนี่แหละ ก็เดี๋ยวชาร์จแบตก่อน กำลังชาร์จ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะโดดเดี่ยวแค่ไหนนะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยไปไหนไม่ค่อยได้นะครับ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสั้นๆเนาะ ไม่ได้มีอะไร พาไปดูต้นไม้ โอเค เดี๋ยวรอแบตให้พร้อมก่อน เดี๋ยวไปกันโอเคป่ะ เดี๋ยวไปดูต้นไม้ที่เหงาที่สุดในจังหวัดจันทบุรีกัน วันนี้ก็จะใกล้ๆบ้านเนาะ ที่มาที่ไปนะฮะ ของไอ้ต้นไม้ต้นนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันชื่อต้นอะไรนะ เดี๋ยวต้องลองไปสืบอีกทีนึง เรื่องเรื่องก็คือผมไปบินเล่นอยู่ที่แถวนั้นนะแล้ว แล้วไปเจอเขาอยู่กลางแม่น้ำเลยอะ แล้วเป็นต้นไม้ที่อยู่แค่ต้นเดียวด้วยนะ แล้วมันก็เป็นแบบว่าเออ คลิปนี้จะมีคนดูเปล่าวะเนี่ย <laughs> พาไปดูต้นไม้กลางทะเลนี่นะขับมาแป๊บหนึ่งนี่ก็จะเจอตรงนี้เลย เห็นไหมสวนพฤกษศาสตร์อยู่ข้างหน้าเรานี่เอง โอ้ยแสงจ้ามาก เดี๋ยว ตรงนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จนะ เหมือนในคลิปนั้นที่ผมได้แนะนำไปนะ ยังอีกพักหนึ่ง ปีหกเจ็ด สวยแน่นอน นี่ปีหกห้าแล้วไม่รู้ว่าไอ้ทางที่เราไปนี่มันจะไปถึงตรงจุดที่เราจะขึ้นบินได้หรือเปล่า ลองขับรถไปเรื่อยๆดู โอ้ ทางอย่างโหด เนี่ยเขากำลังกำลังสร้างอยู่นะ เดี๋ยว สงสัยต้องเดินเข้าไปแล้วมั้ง เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวหาที่ลงก่อน เนี่ยฮะ ตรงนี้เราอยู่กันตรงนี้เนาะ ดูจากแผนที่นะครับ รถเราจอดอยู่ตรงนี้ เนี่ยฮะ ตรงท่อเนี่ย ก็คือจุดนี้ แต่ว่ามันไม่มีทางไปแล้วนะ เหมือนรู้สึกว่าจะต้องเดินเท้าแล้วแหละ เดินเท้าตรงริมขอบนี่ไปฮะ ไปตรงจุดเนี้ย เนี่ย ตรงปลายปลายของเลขเก้าเนี่ย เพราะว่าถ้าจะบินจากตรงเนี้ยขึ้นไปอ่ะ มันบินไม่ได้ไง มันสัญญาณไม่มี แล้วมันก็อันตรายด้วย ต้องไปตรงปลายเลขเก้า เอารถจอด แล้วก็เดินตรงเลขเก้าไปแล้วกัน โอเค เดี๋ยวจอดรถตรงนี้แหละ แล้วเดี๋ยวเราเดินเลาะๆเลขเก้าเข้าไป ไปตรงสุดปลายฮะ ไป พามาเที่ยวก่อนใครเลยเนี่ย เดี๋ยวเขาจะทำทางเนี่ยแบบนี้ฮะ เลาะเลาะริมเรียบเก้าไปเรื่อยๆนะ บรรยากาศดีอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าเขายังทำไม่เสร็จแค่นั้นเอง อีกสักพัก เดินอีกไกลเลยอ่ะ <laughs> เกือบครึ่งโลได้นะ อ่า ใกล้จะถึงแล้ว โอ้ ตรงนี้เขาก็เปิด เปิดโล่งๆฮะ เพื่อที่ว่า เขาจะเอาเรือวิ่งเข้าวิ่งออกตรงนี้ได้เนาะ โอเค มาถึงตรงปลายของเลขเก้าแล้วนะครับ เดี๋ยวหามุมก่อน ขอร่มๆหน่อย น่า น่าจะเป็นตรงนี้ ร่มหน่อย นี่ตรงนี้ ไปได้ไหม ได้อยู่ เออ โอเค อ่า เจอแล้ว ต้นไม้ต้นนั้นอยู่ตรงนี้ นี่เลย ต้นนี้เลย ต้นอะไรก็ไม่รู้ คือโดดเดี่ยวเดียวดายมาก เดี๋ยวส่งน้องเจขึ้นไปดูนะ อากาศดีไม่น่าจะมีปัญหา ขึ้นออโต้แล้วกัน วันนี้ก็พามาดูต้นไม้เป็นคลิปสั้นๆเนาะ ฝนตก ช่วงมรสุมไปไหนได้ไม่ค่อยไกลนะก็ ใกล้ๆบ้านแล้วกัน โอเคครับสวัสดีครับ